เอาละครับผมแอร์เคลื่อนที่ เก้าพัน BTU แปดพัน BTU นะตอนนี้กำลังขึ้นราคานะครับเผื่อใครรอนานกว่านี้รับรองได้เลยนะครับว่าขึ้นราคาแน่นอนนะครับผมเมื่อวานก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งทักมาหาผมนะครับก็คือมาอยากได้แอร์เคลื่อนที่ผมก็ทำการแนะนำให้นะครับพี่เขาก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเผื่อใครอยากได้ก็ลองไปดูได้นะครับผมผมก็จะแนะนำเป็นตัว Hisense แปดพัน BTU เนื่องจากว่ามันจะประหยัดค่าไฟกว่า เก้าพัน BTU นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าเป็นตัวนี้ไปเนื่องจากว่ามันจะ มีประกันแล้วก็เป็นสินค้าที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาแบบเยอะมากเป็น Hisense นะครับแล้วก็อีกแบรนด์นึงก็คือ tcl มีอยู่สองแบรนด์นะครับที่ผมแนะนำเขาไปนะครับผมพี่เขาก็น่ารักมากก็จัดการเรียบร้อยแล้วครับผม เผื่อใครอยากได้นะครับก็ทักข้อความผมมาได้หรือว่าใครอยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับแต่ถ้าเกิดในต่อต่อไม่สามารถแปะลิงก์ให้ได้นะครับผมต้องไปหากันเองนะหรือใครอยากได้ตัวไหนก็ลองทักมาหาผมก็ได้ลองส่งรูปมาผมจะให้คำแนะนำว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่ามันเหมาะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับว่ามันจะมีข้อเสียข้อดียังไงอะไรประมาณนี้นะผมรู้เป็นบางตัวแต่ผมให้คำแนะนำได้เผื่อใครอยากได้นะจะได้ไม่ต้องไปเจอที่แบบของ อ่าที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือแบบราคามันแพงเกินไปมันไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะเดี๋ยวผมแนะนำให้ได้ฟรีนะครับผมค่าแนะนำไม่มีนะครับผมผมจัดให้ฟรีหมดเลยครับ ก็แบรนด์นี้นะ มันจะช่วงหน้าร้อนเอาไม่อยู่นะครับผมเผื่อใครซื้อแบรนด์นี้มานะครับผมผมก็เป็น เก้าพัน BTU ช่วงอากาศร้อนๆช่วงเดือนเมษาประมาณเนี้ยมันเย็นกว่าพัดลมครับแต่ว่าส่วนตัวผมนะผมหนักแปดสิบผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ความเย็นยังไม่ถึงนะครับของผมต้องความเย็นในมุ้งต้องฉ่ำประมาณสิบเก้าองศาประมาณนี้นะผมจะชอบความเย็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ห่มผ้านวมนอนนะแต่ว่าวันนี้ผมก็จะห่มผ้านวมนอนเหมือนกันเพราะว่าอากาศข้างนอกมันก็ยังจะเย็นๆอยู่นิดนึงนะครับผม สำหรับใครซื้อไปแล้วก็แนะนำว่าต้องใช้กับมุ้งแอร์นะครับ ถ้าเกิดไม่มีมุ้งแอร์จะต้อง ใช้เป็นระบบสองท่อถ้าเกิดห้องใหญ่เกินไปมันจะไม่ฉ่ำนะแอร์มันจะไม่ได้เย็นฉ่ำทั่วห้องมันจะเย็นแค่จุดลมออกนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเห็นท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะที่ได้แอร์เคลื่อนที่ของ Hisense ไป ได้ประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับผมแต่ว่ามันจะเขียนบอกว่าประมาณ หกพันสองร้อย นะครับแต่เขาได้จะไปได้ส่วนลดอะไรมาไม่รู้เหมือนกันผมก็กดไม่เป็นเหมือนกันครับส่วนลด <laughs> เขาก็ได้ไป สี่พันแปดร้อย โอ้โหแบบคุ้มราคามากเลยนะใครได้ไปราคานี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม สี่พันแปดร้อย เนี่ยคือแบบเก่งมากแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณ แปดพัน BTU Hisense อยู่ประมาณ หกพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับผมส่วนเป็น tcl เก้าพัน BTU จะอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วแต่เราจะไปเลือกอะไรแต่ว่าของ Hisense อย่างเงี้ยผมกดเข้าไปดูแล้วก็จะลดไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย ด้วยนะครับผมมีจัดส่งฟรีมีอะไรนี่แหละลองไปเก็บโค้ดกันดูแล้วกันเผื่อใครอยากได้นะ เผื่อจะได้ของแบบที่มันถูกมานิดนึงนะครับผม ก็ ของวิมานอย่างนี้ถามว่ามันดีหรือเปล่า มันก็ใช้ได้อยู่ครับผม เป็นทางเลือกที่สามนะ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งสองอย่างเงี้ยผมจะให้ของ Hisense กับ tcl ส่วนของวิมานอย่างเงี้ยผมจะมาเป็นลำดับที่สาม เนื่องจากว่าแบรนด์เนี้ยมันจะมีข้อเสียช่วง ที่เราจะล้างแอร์อย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากกันนิดนึงนะครับผม เพราะมันจะเป็นสายไฟนู่นนี่นั่นติดข้างล่างเต็มเลย อย่างตัวอย่างของ สามพัน BTU นะครับ ก็คือสายไฟบลงบลางเลย <laughs> ถ้าเกิดใครเคยแกะเคสออกมานะ แต่ผมขายมือสองไปไปที่เรียบร้อยแล้วขายไป สามพันห้าร้อย นะ มือสองนะครับ ขายไปหลายปีแล้วแหละ ส่วนมือหนึ่งก็ สามพัน BTU จะอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย นี่แหละ คือมันราคามันแรงเกินนะครับ ของ Hisense เอ้ยไม่ใช่ของ Hisense ของวิมาน แอร์วิมาน สามพัน BTU อยู่ที่ แปดพันสามร้อย นะครับผม ถามว่ามันดีหรือเปล่าหนึ่งก็คือประหยัดค่าไฟ สองเสียงจะเบานิดนึง สามน้ำยาแอร์ไม่ติดไฟ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้อดีของเขาก็คือมันสามารถสวิงได้นะ ไอจุดตรงเนี้ย ก็คือตั้งให้มันสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้ได้ครับผม มีแค่สวิงอย่างนี้ซ้ายขวาไม่มี มีแค่ขึ้นกับลงนะสำหรับของวิมานนะครับ สามพัน BTU เผื่อใครอยากได้แบบนั้นก็ลองไปจัดดูได้ น้ำยาแอร์ไม่ติดไฟครับ เป็นน้ำยาแอร์ อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ ครับผมตัวนั้นนะ ส่วนตัวเนี้ยของผมอะน้ำยาแอร์เป็นน้ำยาแอร์ที่ติดไฟนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อน จะเห็นหรือเปล่า เนี่ย เห็นกันไหมครับ น้ำยาแอร์ติดไฟครับผม เห็นเห็นเห็นรูปสัญลักษณ์มันไหม นั่นแหละครับ ก็คือเป็นน้ำยาแอร์ติดไฟเป็น อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับผม น้ำยาตัวนี้ติดไฟนะครับ ติดไฟยังไง ก็อย่างสมมติว่ามันมีน้ำยาแอร์รั่วออกมาอย่างเงี้ย แล้วมีเปลวไฟขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ย ไฟก็วึ่มขึ้นมาเลย ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำยาแอร์ อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ อย่างงี้ใช่ไหมครับ มีน้ำยารั่วออกมา มีเปลวไฟก็ไม่ติดไฟครับผม ก็จะประมาณนี้ ลองไปเลือกกันดูนะครับ ส่วนตัวนี้ใครที่แบบงบน้อยๆก็สามารถจัดได้เลยนะครับ มันเย็นกว่าพัดลมแน่นอนครับ เรานอนหลับได้สบายก็ใช้กับมุ้งแอร์นะ ตัวนี้มัน เหมาะสำหรับทางเลือกที่ว่า อ่า สำหรับงบคนงบน้อย หรือ จะเป็น ใช้นานๆอย่างเงี้ยถามว่ามันได้หรือเปล่าก็พอได้นะครับ แบบเราไม่ได้ใช้ทุกวันทุกวันอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งประหยัดค่าไฟสองราคาจะถูกอันนี้อยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ อยู่ในแอปสีฟ้าหรือที่แอปสีส้มนี่แหละ ลองไปดูกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อย แต่ช่วงหน้าร้อนช่วงเดือนเมษายนอย่างเงี้ยมันกำลังอากาศกำลังร้อนแล้วนะ ราคาจะขึ้นไปประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผม บางอันก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย ประมาณนี้นะ ส่วนของ Hisense อย่างเงี้ยช่วงหน้าร้อน จะราคาขึ้นไปประมาณสัก แปดพัน ถึง เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสี่ ประมาณนี้ครับ สูงสุดก็ประมาณ แปดพัน นะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย ก็จะลงมาประมาณ สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้เหลือประมาณนี้ ช่วงนี้ก็กำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หกพันสองร้อย แล้ว ช่วงหน้าร้อนยิ่งจะหนักกว่านี้เลยนะครับ เพราะว่าคนจะซื้อเยอะอย่างเงี้ยเขาก็สามารถอัพราคาขึ้นได้ อะไรประมาณนี้นะครับผม ลองไปจัดกันดูเผื่อใครชอบอันไหน ก็ทักมาหาผมได้ หรือไม่ทักก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ถ้าเกิดใครมีความรู้ก็จัดได้เลยครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ แอร์ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อใครอยากได้ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ครับ สินค้าเป็นของจีน ภาษาจีนหมดเลย จากที่ผมใช้มาเกือบจะครึ่งปีแล้วก็โอเคสามารถใช้ได้ครับผม เผื่อใครอยากได้รุ่นนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็ใช้ได้เหมือนกัน มันก็เป็นแอร์เหมือนกันนะครับ ก็เย็นเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันความเย็นมันจะไม่เย็นเหมือนกับ ตัวของ Hisense หรือ tcl ประมาณนี้นะ ตัวนั้นอาจจะเป็นลมที่ออกมาแรง แล้วก็ ความเย็นก็เย็น แต่ว่ากินไฟนะครับ พวกตัวนั้นนะ กินไฟประมาณหนึ่งชั่วโมงกินไฟประมาณหนึ่งหน่วยนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อตัวนั้นนะ ลองไปดูกันดีๆ รับค่าไฟกันได้หรือเปล่า ถ้าเกิดมันกินไฟเกินก็แนะนำว่าให้เปิดพัดลมช่วย ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบแปด องศา แล้วก็เปิดพัดลมช่วยตัวหนึ่งประมาณนี้ จะประหยัดค่าไฟมากเลยครับ อ่ะลองไปทำตามดู ติดตั้งแอร์ก็มีคลิปให้แล้วนะครับ ผมทำคลิปไว้เยอะมาก ลองไปไล่ดูกันแล้วกัน เผื่อใครติดตั้งแอร์ไม่เป็นประมาณนี้นะ การทำระบบสองท่ออย่างนี้นะครับ เขาจะแถมท่อมาประมาณเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับ มันต้องซื้อท่อขึ้นมาเพิ่มด้วยนะ ท่อก็ประมาณห้าสิบหกสิบร้อยนึงอะไรประมาณนี้ เราไปหาดูมันมีเยอะอยู่ครับ เผื่อใครหาไม่ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงแอปแดงนะ สำหรับต่อตอไม่สามารถแปะให้ได้นะครับผมไปหาเลือกกันเองนะ สำหรับใครดูผ่านต่อตอนะครับ <laughs> สำหรับใครดูผ่านแอปแดงอย่างนี้ก็จะดีนิดนึง เพราะว่าผมสามารถแปะไว้ให้ได้ ถ้าเกิดอยากได้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ได้หมดเลยครับผม เป็นลิงก์ที่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่อันตรายครับ เป็นลิงก์จากแอปสีฟ้านะครับ หรือแอปสีส้มอะไรประมาณนี้นะ เป็นลิงก์ของแอปสั่งของพวกนั้นเลย ก็คือจะผ่านลิงก์ตัวนั้นได้เลย ผมก็ไปลิงก์จากตรงนั้นแหละ เอามาแปะไว้ให้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า ผมพูดผิดประการใด หรือใครจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ โอเคครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ